ลมหายใจเข้า หายใจออก เป็นเครื่องบอก กาลเวลาผ่านไป เหมือนกับกลางวันกลางคืน นั่นก็เป็นเครื่องหมาย กาลเวลาผ่านไป ลมหายใจเข้าและออกนี้ ก็เป็นเครื่องหมาย กาลเวลาผ่านไป และเป็นเครื่องหมาย ชีวิตของเรานี่ ล่วงไป คำว่าชีวิตก็หมายถึง เราเกิดขึ้นมา แล้วก็ผ่านไปผ่านไป ล่วงไปล่วงไปทุกลมหายใจเข้าและออกลมหายใจเข้าและออกของเราที่ผ่านมาจำนวนเท่าไหร่ ไม่ต้องไปคิดถึง ผ่านลมหายใจเข้า นั่นก็หมายถึงว่าชีวิตของเราผ่านไปชั่วขณะลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนั่นก็บอกว่าชีวิตของเราผ่านออกไปผ่านไป เท่าลมขณะเท่าลมหายใจออกนั้น แล้วก็ลมหายใจเข้าก็นั่นก็หมายถึง ชีวิตของเราก็ผ่านไป ผ่านไปทุกลมหายใจเข้าและออกไม่หยุดพักไม่หยุด สักขณะเดียว พระพุทธเจ้าท่านจึงว่าเสื่อมไปสิ้นไป เสื่อมสิ้นทุกขณะขณะใดไม่เสื่อมสิ้นไม่มี ลมหายใจเข้าอันนี้ก็เป็นเครื่องบอก ชีวิตของเราอยู่ได้ ก็เพราะลมหายใจเข้า แล้วออกไป ถ้าหากว่าเข้าแล้วไม่ออก คำว่าชีวิตของเราคือสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็หมด ถ้าหากว่าออกไปแล้วไม่เข้า คำว่าชีวิตของเราก็หมด นี่ยังเข้ายังออกยังเข้ายังออก บอกว่าเรานี่ ยังมีชีวิตอยู่ แล้วลมหายใจเข้าและออกนี้เขาจะออกเขาจะเข้าอย่างนี้ตลอดกาล ไปหรือไม่ เราก็ต้องตอบเราเองว่า เขาจะหายใจเข้าและออก อยู่ต่อไป จนกระทั่งถึงขณะที่เขาหยุด หยุดเมื่อไรเราไม่ทราบ ในเมื่อหยุดแล้วหมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าชีวิตคือสิ่งที่เกิดขึ้นมานี้เขาสิ้นสุดตรงนั้น จะสิ้นสุดในขณะลมหายใจเข้า หรือในขณะลมหายใจออก เราก็ยังไม่ทราบเพราะขณะนั้นยังไม่ทันถึงแต่ขณะนั้นจะต้องถึงอย่างไม่ต้องสงสัยไม่ถึงในขณะเข้าก็ถึงในขณะออก อันนี้ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ ในเมื่อความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ ตรงจะหาตรงไหนเป็นตัวเป็นตนของเราไม่มีจะหาตรงไหนเป็นของเราไม่มี และคนในโลกทั้งหมด จะหาคนในโลกรายใดที่ว่าเกิดขึ้นมาแล้วจะเป็นตัวเป็นตน ไม่มี เพราะคนในโลกทั้งหมดเกิดมาก็ล้วนแต่ ที่จะต้องตายด้วยกันทั้งนั้น ในเมื่อเกิดมาจะต้องตาย นี่และคนในโลกที่เกิดมาจะเป็นตัวเป็นตนเป็นของใคร ได้เล่า นี่มันความจริงเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านจึงให้ทรงระลึกถึงความจริงให้มาก จิตใจของเราในเมื่อระลึกถึงความจริงอยู่เสมอ ความจริงนี้เป็นธรรมะเป็นสิ่งที่จะ บั่นทอน สิ่งที่ไม่เป็นธรรมความคิดของเรา ที่ไม่ชอบธรรมนั่นนับวันที่จะลดน้อยลงไป ความโลภ ไม่รู้จะไปโลภเอาอะไร พอโลภมาก็โลภขอเอาของโลกมาแล้วก็ต้องคืนไปเป็นของโลก ความโกรธก็ไม่รู้จะไปโกรธอะไร เพราะในโลกทั้งหมดก็ล้วนแต่แล้วแต่ของที่เกิดมาตายทั้งนั้น ไม่รู้จะไปโกรธทำอะไร ความหลงก็ไม่รู้จะไปหลงอะไรเพราะในโลกทั้งหมดก็มีแต่ที่จะเกิดมาตาย สัจธรรมเป็นธรรมชาติที่จะกำจัดความหลง ในเมื่อสัจธรรมเราระลึกถึงอยู่เสมอเราก็สามารถเข้าใจ ในสัจธรรมนั้นได้ในเมื่อเราเข้าใจในสัจธรรมนั้นความหลงใน สัจธรรมของเราก็น้อยลงไปหรือหมดไปความโลภจะไปโลภอะไรความโกรธจะไปโกรธอะไรในเมื่อความหลงของเราไม่มี จึงว่าการระลึกถึงสัจธรรมของจริงเป็นธรรมที่จะกำจัดใจของเราที่หลงให้ ลดน้อยและให้หมดให้สิ้นไปกลายเป็นจิตที่รู้ขึ้นมารู้สัจธรรมรู้เพราะระลึกถึงและเอาสัจธรรมมาเป็นอารมณ์ระลึกถึงให้มากๆใจของเราก็มีโอกาสที่จะรู้จะเห็นสัจธรรมตามความเป็นจริงนั่นได้ด้วยวิธีการที่ระลึกถึงอยู่เสมอ ผมก็เป็นกองสัจธรรมเพราะผมแต่ละเส้นเขาก็เกิดอยู่เสมอและเขาก็เสื่อมไปอยู่เสมอ ขนก็เหมือนกันเขาก็เกิดอยู่เสมอและเขาก็เสื่อมไปเสมอ ส่วนใดๆก็ช่างในสรีระทั้งหมดนี่เขาเกิดขึ้นอยู่เสมอและเขาก็เสื่อมไปเสมอ ในสรีระร่างกายของเราและในสรีระร่างกาย สิ่งที่มีในโลกทั้งหมดล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นแล้วก็ นี่สลายไปล้วนแต่เกิดขึ้นแล้วก็สลายไปทั้งนั้น ไม่มีโอกาสใดไม่มีสักโอกาสใดที่จะไม่เกิดและไม่มีโอกาสในสักขณะที่จะไม่ตายไม่มี จึงว่ากองเกิดกองตาย เต็มอยู่ในโลกและก็เต็มอยู่ในเราเต็มอยู่ในโลกโลกธาตุทั้งหมดก็คือกองเกิดกองตายและมีการเกิดการตายอยู่กันทุกขณะตลอดกาล ในที่สุดก็สลายไปหมด ความจริงเป็นอย่างนี้เราระลึกถึงความจริงอยู่เสมอ จะทำให้ใจของเรานี่ มีความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นเป็นลำดับลำดับเพราะในเมื่อเราระลึกถึงความจริงเราก็มีโอกาสที่จะทราบความจริงทราบความจริงและมีโอกาสที่สว่างกระจ่างแจ้งในเมื่อใจของเรารู้ความจริงแจ่มแจ้งขึ้นมา ความหลงมันก็หมด จะไปหลงอะไร นี่ตรงไหนก็มีแต่ต้องแต่กองเกิดกองแก่กองตายตรงไหนก็มีแต่กองเกิดกองตายตรงไหนก็มีแต่กองเกิดกองตาย จะสมมติว่าเป็นหญิงนี่ก็คือเอาของเกิดแต่มาตายมาสมมติจะสมมติว่าเป็นชายก็เอาของเกิดมาตายก็มาสมมติกัน เกิดมาที่แรกก็เรียกว่าเด็กคำว่าเด็กเขาก็ไม่รู้ ว่าเขาเป็นเด็กคำว่าหนุ่มสาวผมขนเล็บสิ่งที่เกิดมาเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นหนุ่มเป็นสาว แก่เฒ่าชราผ้า ผมขนเล็บฟันหนังผมที่ขาวผมที่งอกผมก็ไม่รู้ว่าผมแก่ ขนก็เหมือนกันถึงจะสีขาวสีเปลี่ยนแปลงไปเว้ยนี่ผมขนนั่นก็ไม่รู้ว่าขนแก่ นี่เล็บก็เหมือนกันเล็บอันไหนรู้ว่าเล็บแก่มีไหมฟันอันไหนรู้จักว่าฟันแก่แก่มีไหมทั้งฟันนั่นหลุดไปฟันนั่นก็ยังไม่รู้ว่าฟันแก่ฟันนั่นจะสึกก่อนไปฟันนั่นก็ไม่รู้ว่าฟันแก่ หนังก็เหมือนกันหนังจะเหี่ยวหนังจะยานหนังจะอยู่ในสภาพที่ ใหญ่ ค่ำค่าขนาดไหนหนังนั้นก็ไม่รู้ว่าหนังค่ำค่าหนังนั้นก็ไม่รู้ว่าหนังแก่ นี่ร่างกายอันนี้ทั้งหมดเป็นส่วนที่ไม่รู้เรื่องอะไร ธรรมชาติจิตธรรมชาติธาตุรู้เท่านั้นเขารู้ว่าอันนั้นเป็นผมอันนั้นเป็นขนอันนั้นเป็นเล็บรู้อย่างสมมุติกัน แล้วก็หลงสมมุติอันนั้นอีกว่าเผมเป็นคนผมเป็นคนขนเป็นคนเล็บเป็นคนสรีระร่างกายทั้งหมดอันนี้เป็นคน นี่ เกิดความยินดีเกิดความใคร่เกิดความปรารถนาขึ้นมา น่ารักน่าปรารถนาขึ้นมาก็เพราะเห็นว่าเป็นคนเป็นเราเป็นเขา สิ่งเหล่านี้มันทำให้จิตของเราลุ่มหลงมัวเมาลุ่มหลงมัวเมา ก็เพราะ ในสิ่งที่เกิดมาตายนี่เองไม่ใช่ลุ่มหลงมัวเมาสิ่งที่ไม่เกิดมาและไม่สิ่งที่ไม่เกิดมา ในโลกและก็ไม่ตายไป อะไรเป็นความดีอะไรเป็นความดีทำใส่จิตใส่ใจให้ยิ่งเต็มสติความแรงกำลังความสามารถของเราเป็นการสร้างบารมี คนเราไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันคนเราไม่เสมอกันเนื่องจากว่ายิ่งหย่อนจะไม่เสมอกันเพราะการสร้างบารมี เราไม่ต้องการสร้างบารมีเพื่ออะไรสร้างบารมีเพื่อความหลุดพ้นเพื่อความพ้น จากความเกิดเพื่อพ้นจากความแก่เพื่อพ้นจากความตายเพื่อพ้นจากความลุ่มหลงมัวเมาสิ่งที่สัตว์โลกลุ่มหลงมัวเมากันต้องการพ้นจากสิ่งที่สัตว์โลกลุ่มหลงมัวเมากันต้องพ้นจากต้องการที่จะพ้นจากความเกิดพ้นจากความแก่พ้นจากความตายต้องการเข้าถึงความบริสุทธิ์สุดส่วนภายในจิตใจอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงรู้พระพุทธเจ้าทรงถึงนั่น ไม่ใช่ เราทั้งหลายสร้างบารมีต้องการถึงจุดนี้ ในระหว่างที่ไม่ถึงจุดนี้บารมีนั่นจะเสริมสร้างเราให้สูงส่งอยู่ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ในโลกอันนี้ เป็นสถานที่สร้างบารมีธรรมและโลกอันนี้เป็นสถานที่สร้างบาป ใครมีสติปัญญามีโอกาสใช้โลกอันนี้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้สูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไป ในโลกอันนี้คนไหนโง่คนไหนไม่มีสติปัญญาเกี่ยวข้องคบค้าสมาคมกับคนโง่ดึงกันจูงกันนี่ไปสร้างแต่บาป นี่ เป็นการในเมื่อต่างดึงกันจูงกันไปสร้างแต่บาปก็ดึงกันนี่เข้าไปหาความมืดมนอนธการดึงเข้าไปในการที่จะบั่นทอนเจ้าของให้ตกต่ำยิ่งขึ้นไป การที่จะดึงเราเนี่ยดึงสังคมเราต้องดึงเราเราต้องดึงเรา จะดึงไปในทางสู่ ในสร้างสรรค์จะดึงไปในทางที่ทำลายนี่ เราต้องดึงเราเสียก่อนจึงมีโอกาสที่จะดึงคนอื่นได้ ขณะนี้เราพากันดึงเราอยู่เสมอดึงเราให้เข้าถึงความสงบดึงเราให้เข้าถึงความปราศจากสิ่งที่เป็นกรรมเป็นเวร ดึงเราให้ เข้าถึง ให้พ้นจากสิ่งที่เป็นความชั่ว ความชั่วทางกายความชั่วทางวาจาความชั่วทางใจนี่เราดึงเราให้พ้นจาก ความชั่วนั้นๆดึงเราให้เข้าถึงความดีทางกายดึงเราให้เข้าถึงความดีทางวาจาดึงเราให้เข้าถึงความดีทางใจดึงเราให้เข้าถึงความสงบภายในจิตในใจ กายของเราสงบแล้วเพราะโทษไม่มีวาจาของเราก็สงบแล้วไม่มีการกล่าวสิ่งที่เป็นโทษจิตใจของเรานี้ยังไม่ค่อยสงบยังไม่ค่อยเรียบร้อยดึงเข้าหาความสงบให้มากดึงเข้าหาความสงบให้ยิ่งแล้วก็พยายามดึงเข้าหาสติดึงเข้าหาสัมปชัญญะ สติคือในการตั้งใจเอาไว้ สัมปชัญญะความระลึกได้ระลึกถึงระลึกอยู่เสมอ นี่สัมปสติสัมปชัญญะดึงเข้ามาหาสติดึงเข้ามาหาสัมปชัญญะดึงเข้ามาหากายดึงเข้ามาหาใจดึงเข้ามาหาจิตใจอันเดียวนี้ ในเมื่อเราน้อมใจเข้ามาดึงใจของเราเข้ามาหาใจดึงใจของเราเข้ามาหาใจนี่แหละเรียกว่าเราปฏิบัติธรรม เพราะธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้ดึงใจเข้ามาหาใจดึงเราเข้ามาหาเราน้อมเราเข้ามาหาเรา เรียกว่าน้อมจิตน้อมใจเข้ามาน้อมเข้ามาไว้ที่ไหนน้อมเข้ามาหาใจน้อมเข้ามาหาใจ นี่ในมาน้อมเข้ามาหาใจมากๆใจของเราก็เริ่มสงบขึ้นเพราะไม่มีการส่งไป ที่มันไม่สงบที่มันไม่สงบก็เพราะมีแต่ส่งไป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 หาอะไรก็ไม่รู้ส่งมามากภพมากชาติและจะส่งต่อไปอีกมากภพมากชาติก็มีแต่ส่งไปวุ่นวาย ใจที่จะพ้นจากความวุ่นวายได้คือใจที่น้อมเข้ามาน้อมเข้ามาน้อมเข้ามาไม่ส่งออกไปความวุ่นวายจะมีอย่างไร สังเกตดูไหมวุ่นวาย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 แต่เรื่องอื่นๆถ้าหากว่าเราไม่ส่งใจไปเรื่องอื่นๆใจของเราจะวุ่นวายไหม นี่น้อมเข้ามานี้จึงเป็นการที่เรียกว่าให้ใจของเราพ้นจากความวุ่นวายพ้นจากกระแสโลก กระแสโลกก็คือกระแสความวุ่นวายน้อมเข้ามาหาใจน้อมเข้ามาหาใจน้อมเข้ามาหาธรรม น้อมเข้ามาหาใจนี่แหละน้อมเข้ามาหาธรรมในเมื่อน้อมเข้ามาหาใจได้เรียกว่าน้อมเข้าถึงธรรมเราก็จะพ้นจาก กระแสความวุ่นวายของโลกได้ นี่ต่อไปนี้ให้พากันทำความสงบภายในจิตในใจของเราน้อมใจเข้ามาหาใจน้อมใจเข้ามาหาธรรมเข้าถึงใจเข้าถึงธรรมแล้วความวุ่นวายของในใจไม่มีเพราะเราไม่ส่งไปความวุ่นวายจะแล่นมาหาใจของเราได้อย่างไร พากันน้อมเข้ามาหาความสงบนั่งสมาธิกันต่อไป ตั้งใจตั้งใจตั้งใจให้มากทำความเคารพให้มากตั้งใจให้มากผลของการปฏิบัติของเราจึงได้ผล เป็นที่ประทับใจของเรา พระพุทธเจ้าไม่ส่งใจไปอดีตเพราะมันผ่านไปแล้ว มันผ่านไปแล้วก็มันก็แล้วแล้ว เหมือนกับอาหารที่รับประทานเข้าปากไปแล้วจะเอามาคิดเป็นอารมณ์ทำไมก็ของมันแล้วไปแล้ว จะอร่อยสักขนาดไหนมันก็ผ่านไปแล้วจะเปรี้ยวจะมันจะเผ็ดมันก็ผ่านไปแล้ว เปรี้ยวจะแก้ให้มันเป็นหวานก็ไม่ได้ หวานจะไปแก้ให้มันเป็นเค็มก็ไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปแล้วเรื่องอดีตทั้งหมด ไม่ส่งใจไปเกี่ยวข้อง อนาคตก็ไม่ส่งไปเกี่ยวข้องการข้างหน้ายังไม่ไปถึงเกี่ยวข้องมันก็ไม่สำเร็จเป็นประโยชน์ขึ้นมา พระพุทธเจ้าท่าน สรรเสริญการเอาใจอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันมีอะไร ปัจจุบันนี้ก็มีลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านี้เอาใจอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็เอาใจของเราอยู่กับผู้รู้รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนั้น แล้วมันมีอะไรแล้วก็มีนั่งอันนี้นั่งอันนี้มันก็เหมือนกับกองเหมือนกับกองโพนจอมปลวกมันไม่รู้อะไร ในเมื่อ จิตไม่มีแล้วอันนี้มันจะรู้อะไร ในเมื่อความรู้อันนี้มันออกจากร่างอันนี้และความร่างกายอันนี้มันจะรู้อะไร เนี่ย พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่าเหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืน ของทิ้ง แล้วเราก็ทิ้งแล้วก็โลกที่เกิดมาคนที่เกิดมาในโลกก็ทิ้งกันตามทิ้งกันทั้งนั้นและก็ทิ้งกันมาแล้วและก็ยังจะทิ้งกันต่อไปเราเดี๋ยวนี้ก็ยังจะทิ้งกันต่อยังจะทิ้ง ไม่มีใครสักรายที่ ไม่ทิ้ง สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเปรียบไว้เหมือนกับท่อนไม้และท่อนฟืนนี้ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอันนี้ก็ยังบอกถ้าลมหายใจเข้าลมหายใจออกมันหยุดทำงานว่าไรนี่ก็เป็นท่อนไม้และท่อนฟืนเป็นของทิ้ง แล้วจะต้องเป็นของทิ้งจริงๆอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ธาตุรู้ อันนั้นทรงความเป็นธาตุรู้อย่างนั้นจิตของเราเป็นจิตอยู่อย่างนั้นไม่ได้ดับไม่ได้แตกไม่ได้ตายไม่ได้เป็นธาตุไม่ได้เป็นกองไอ้ท่อนไม้ท่อนฟืนอย่างที่อย่างมือผมขนเล็บฟันหนังนี่ จิตเป็นจิต ร่างกายเป็นร่างกายธาตุรู้เป็นธาตุรู้ธาตุไม่รู้เป็นธาตุไม่รู้นี่ เอาใจของเราดูเสียดูกองเกิดดูกองแก่ดูกองตาย แล้วเอาใจของเราดูจิตที่เรา จิตที่เราเอาไปดู ดูจิตที่ดูกองเกิดดูกองแก่ดูกองตายดูจิตที่รู้กองเกิดรู้กองแก่รู้กองตายเอาจิตที่รู้อยู่ซะดูจิตที่รู้อยู่ซะอยู่ เอาจิตที่รู้ดูจิตที่รู้ ในที่สุดมันก็มีแต่รู้อันเดียวเท่านี้ อันอื่นทั้งหมดไม่มีอะไร แล้วอะไรมันเกิดอะไรมันเกิดมันจะเกิดดีเกิดชั่ว เกิดอะไรต่ออะไรมันก็เกิดในธาตุรู้อันนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงว่าเกิดจากใจอันเดียว การปฏิบัติใจนี่ล่ะมันเป็นการปฏิบัติศูนย์รวมของการสร้างสรรค์ และปฏิบัติศูนย์รวมของปฏิบัติอยู่ที่ศูนย์รวมของสิ่งที่เกิดขึ้น ในทางที่สร้างสรรค์และในทางที่ทำลาย ในเมื่อเราปฏิบัติอยู่ที่นี้อะไรที่จะสร้างสรรค์เราก็ทำให้ยิ่งอะไรที่จะเป็นไปเพื่อการลบล้างทำลายเราให้เสียหายเราก็ปฏิเสธเสีย ตัดออกความคิดอันนั้นตัดออกความคิดอันนั้นความคิดทั้งหมดออกจากใจเราเห็นความคิดออกอะไรเป็นความคิดที่สร้างสรรค์เราก็ทำตามเขาไป อะไรตามที่เป็นความคิดที่เป็นที่จะทำลายสร้างความเสียหายให้แก่เรานี่อันนั้นเราก็ตัดออกไปนี่ละบาปละอย่างนี้ ละหมายว่าละบาปคือความคิดที่ไม่ดีละความคิดที่ไม่ดีเพราะมันเป็นบาปละตรงนี้แล้วเราจะไม่มีโอกาสไปทำบาปเราก็จะเป็นผู้ที่ปลอดภัยว่างจากบาปบาปไม่มีเพราะไม่ไปทำ ไม่มีอะไรอดีตผ่านไปอนาคตยังไม่มาถึงอย่าไปกังวลอย่าไปคิดถึงปัจจุบัน
รู้อยู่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 อยู่ก็รู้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 เอาสติสัมปชัญญะอยู่ก็รู้อันเดียว